ผมได้คุยกับผู้ประกอบการที่ส่งออกต่างประเทศท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ ประเทศโลกมุสลิมเวลาติดต่อจะซื้อของไทยไม่ได้ถามเลยว่าประเทศไทยมีฮาลาลไหม ไม่ได้ถามประเทศไทยเลยว่ามีตาฮาลาลไหมเขาจะซื้อเพราะความเป็นสินค้าไทย แต่ พอผู้ประกอบการไทยจะส่งจะขายให้กับร้านค้านะครับที่จะนำไปขายอีกทีหนึ่งในประเทศไทยปรากฏร้านค้าไปบอกว่าไปถามผู้ประกอบการไทยว่ามีตาฮาลาลไหม มันกลายเป็น บริษัทที่ทำเรื่องช่องทางการจำหน่ายในประเทศไทยฮะ ไปบีบให้ผู้ประกอบการไทยต้องติดตาฮาลาลเองครับ แต่ผู้ซื้อที่เมืองนอกไม่ได้บีบอะไรเลย เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์เขา นั่นคือ พยายามหลอกลวงผู้ประกอบการไทยให้เชื่อว่าต้องติดตาฮาลาลแล้วจะส่งออกได้ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ เรามีคลิปลับ ที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เอง หลังจากที่ ท่านนายก เศรษฐาทวีสินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแรกๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกที่ดีอยู่นะฮะ แล้วก็คิดว่าเป็นคนพุทธ แต่พอไม่นานปุ๊บก็ชงเลยว่าสนับสนุนเรื่องกรมฮาลาล แล้วกรมฮาลาลเนี่ยการจะตั้งเป็นกรมในหน่วยงานราชการเนี่ย มันจะต้องมีทั้ง อธิบดีต้องกี่คนจะมีเจ้าที่รัฐอีกต้องกี่คนมันจะต้องมีจ้างพนักงานกินเงินเดือนที่หน่วยงานรัฐอีกจำนวนเท่าไหร่จะต้องมีสถานที่มีอะไรต่างๆและมีงบประมาณผูกพันอีกเท่าไหร่ เป็นหมื่นๆล้านฮะ แล้วอปสเราก็เดินสายไปเลยจำได้ไหมครับไปยื่นคัดค้านนายกสำนักนายกไปยื่นคัดค้านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยไปยื่นคัดค้าน ประธานรัฐสภาประธานผู้แทนราษฎร แล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกมากมายพรรคเพื่อไทยด้วยอะไรด้วย ปรากฏว่าแล้วเราก็ผมว่ามันถ้าเกิดไปตั้งมาเนี่ยมันมีเรื่องของการเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้ แล้วมันมีพรบเรื่องการเงินอยู่คุณจะผิดวินัยการเงินนะฮะจะถูกฟ้องร้องได้ ปรากฏว่า เราคัดค้านได้สำเร็จ ไม่ได้ตั้งเป็นกรมฮาลาล แต่ เพราะว่าเรื่องนี้มันถูกผลักดันโดย อดีตสสประชาธิปัตย์แล้วย้ายมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วตอนนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับ แล้วก็ลุยซึ่งเป็นมุสลิมที่พยายามจะดันเรื่องฮาลาลเนี่ย นะครับมีถึงขั้นว่าเวลามีทำเนียบขึ้นมาเนี่ยไปตั้งบูธฮาลาลให้นายกให้รัฐมนตรีต่างมาเห็นสินค้าฮาลาลอยู่อย่างนี้ฮะ ในหน่วยงานราชการของรัฐ แต่ตลกมากครับ ทำอย่างกับว่าเรื่องฮาลาลเนี่ย เอางบประมาณแผ่นดินไปใช้แล้วเนี่ย แล้วเงินที่เก็บได้ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยจะเข้ารัฐบาลไทยอย่างนั้นเนี่ย ไม่รู้กันเลยหรือไงว่า คุณไปช่วยเชียร์ฮาลาลให้เขาเนี่ย ท่านนายกครับ ท่านรัฐมนตรีทุกคนครับท่านสสทุกคนครับ ท่านนักการเมืองทุกคนครับข้าราชการต่างๆครับนักวิชาการต่างๆครับ คุณไม่รู้เลยเหรอฮะว่า ธุรกิจกิจการฮาลาลเนี่ย ไม่ใช่ของรัฐบาลไทยนะฮะ ไม่เหมือนประเทศมาเลเซียไม่เหมือนประเทศอินโดนีเซียไม่เหมือนประเทศบรูไนไม่เหมือนประเทศมาเลเซียไม่เหมือนประเทศซาอุนะฮะ เพราะประเทศเหล่านั้นเนี่ย กิจการฮาลาลเนี่ยทำโดยรัฐบาลนะครับ เวลามีเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ย เงินมันเข้าหลวงครับเงินมันเข้ารัฐบาลของเขาในประเทศนั้นๆ แล้วผมก็เชื่อว่าก็คงไม่ได้เก็บแพงมากด้วย แต่พอมาเรื่องกิจการฮาลาลไทย จุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็ได้เอกสารมาแล้วค้นเจอแล้วที่มา เรื่องราวต่างๆมาถึงขั้นรู้เลยว่านักการเมืองไหนเป็นคนไปจากรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย มามีตำแหน่งกินเป็นประธานกิจการฮาลาลแล้วก็มีการถึงขั้นสั่ง สำนักงบประมาณให้เอางบประมาณสนับสนุนกิจการฮาลาลอีกต่างหาก ทุกวันนี้กิจการฮาลาลเนี่ย นะครับไปเช็คในกระทรวงพาณิชย์ดูฮะ ยังไม่ได้เข้าระบบของกระทรวงพาณิชย์เลยยังไม่ได้เข้าระบบของการเป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไทยเลย มีแค่ไปขอจด ทะเบียนรับรองนะครับกิจการฮาลาลว่าให้กรมทรัพย์สินทางปัญญารับรองสินค้าแค่2ตัวแล้วก็ค่อยเพิ่มเติมมาในสินค้าอื่นๆ